สุจาริณี วิวัชรวงศ์ แม่แท้ๆของท่านอ้น เป็นนางเอกชื่อดัง สุจาริณี วิวัชรวงศ์ หรือนามเดิมคือหม่อมสุจาริณี มหิดล ณ อยุธยา เป็นอดีตนักแสดงชาวไทยมีชื่อแรกเกิดว่า ยุวธิดาผลประเสริฐ ชื่อเล่นว่าเบนซ์ และเคยใช้ชื่อในการแสดงว่า ยุวธิดาสุรัสวดี มีผลงานการแสดงภาพยนตร์และละครจำนวนหนึ่ง ในช่วงปี 2520 ถึง 2522 แล้วออกจากวงการบันเทิง ท่านเป็นพระมารดาในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ปัจจุบันสุจาริณีและพระราชโอรสทั้งสี่องค์ ได้แก่จุฑาวัฒน์ วิวัชรวงศ์ วัชเรศวร วิวัชรวงศ์ จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ และวัชรวี วิวัชรวงศ์ พำนักอยู่ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งทั้งสี่องค์นั้นถูกถอดออกจากฐานันดรศักดิ์ชั้นหม่อมเจ้า สุจาริณีเข้าสู่วงการแสดงจากการชักนำของสรินทิพย์สิริวัล ใช้ชื่อในการแสดงว่ายุวธิดาสุรัสวดี และยุวธิดาผลประเสริฐ ที่เป็นชื่อจริง แสดงละครโทรทัศน์เรื่องกฎแห่งกรรมและมนุษย์ประหลาด จากนั้นก็รับบทตัวประกอบในภาพยนตร์ 15 หยกหยก 16 ไม่หย่อน เมื่อปี 2520 กำกับโดยชนะคราประยูร และรับบทรองในเลือดในดิน สุจาริณีและพระโอรสทั้งสี่องค์กำลังพำนักในสหรัฐอเมริกาจนถึงปัจจุบัน